โซฟาก็มี
โอ้ยอยากลองบนโซฟาสักครั้งละ
อืม มาเรากับเรา
เอ้ย
เรียนที่ไหนอ่ะ
เรียนอยู่วิทยาลัยเทคนิคกำแพงเพชรครับ
อุ้ยกำแพงเพชรไกลเลยกำแพงเพชร
เอ้ยเธออยู่จังหวัดอะไรอ่ะ
สมุทรสาคร
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปหาแค่สมุทรสาคร
เรียนอะไรเรียนปวสเหรอ
ปวสครับเรียนช่างครับผม
อ๋อเราก็เหมือนกันเธอเป็นช่างอะไรอ่ะ
รอช่างแอร์ช่างแอร์
ช่างแอร์
ไม่เล็กหรอกเราเชื่อ
แอม
เราเป็นคนไม่เล็ก
เอาดูปะล่ะดูว่าเล็กไหมอะ
เอาเรียนช่างอะไรอ่ะ
เอาช่างแอร์เอ้ยไม่ใช่ช่างไฟครับดูดเก่งนะ
โอ้เราชอบ
เอ้ยพี่ชื่ออะไรอ่ะ
เพื่อนผมชอบนั่งนะเพื่อนผมอะ
โหนั่งถึง2 ชั่วโมงหรือเปล่า
เกิน2 ชั่วโมง
นั่ง นั่งหักหมดอะนั่งหักหมดอะ
กูนี่อยากชอบเลยดังหักเลยอะ
อะไรนะ
พี่ชื่ออะไรพี่ชื่ออะไรเนี่ย
ไม่น่าจะพี่หรอก20 เท่ากัน
เออนี่ก็20
ชื่อฝัน
ชื่ออะไรนะ
เปียกอะมันเปียก
ฝัน
โอ้โหฝันเปียกกูฝันแฉะ
เดี๋ยวพี่พาไปฝัน
ดี กลัวกลัวไปแล้วจะไม่ได้นอนนะเด็ไม่ได้นอนฝันนะเด็เธอเข้ามาเล่นนานยัง
เพิ่งเข้าไม่ได้เข้ามาบ่อยถ้านั่งกับเพื่อนก็เข้ามาเล่น
เพิ่ง เพิ่งเข้าอ๋อเราก็เพิ่งเข้าเหมือนกันเข้าเข้าเราแบบเข้าเข้าออกออกเข้าเข้าออกออกอยู่นั่นแหละตอนเนี้ย
เพราะถ้าเราไม่อยากเล่นอะไรอย่างนี้นะ
<laughs>
เราอยากได้จริงจังไม่อยากเล่น
อ๋ออ๋ออยากได้จริงจังเออกูก็อยากได้จริงจังแหละ
ได้จริงจัง มาเรียนมอแถวนี้ไหม
อืม หาห้อง
สนใจไหม
หา หาห้องเลยหาห้องเลย
โอ้ยมาอยู่หอเราก็ได้ต้องหาหรอก
เด็ดเค หอกว้างเปล่า
ฮะ
หอกว้างหรือเปล่า
ว่าง
เราชอบเล่นแบบทุกทุกมุมของห้องอ่ะ
ได้เรามีหลายมุมเลยอะ
กูนี่อยากชอบเลย ห้องเธอมีห้องน้ำไหม
มี
มี
โซฟาก็มี
โอ้ยอยากลองบนโซฟาสักครั้งอ่ะ
อืม มาเรากับเรา
เอ้ย เดี๋ยวเราจะไปเรียนต่อเรียนห้องเดียวกับเธออะ
นะ
เรียนห้องเดียวกับเธอเลย
เรียนอะไรอ่ะ
เราจะไปเรียนต่อห้องเดียวกับเธออะเธอเรียนอะไรเราก็จะไปสมัครเรียนอันนั้นแหละ
มาต่อมอโท
กูจะมีเมียอยู่ปอโทแล้ววะ
ไปมาต่อมอโท
อืมเออ
เดี๋ยวพี่รับน้องเองใครไม่รับเดี๋ยวพี่รับเอง
เยส จะรับน้องช่วงไหนอะพี่
ช่วงไหนก็ได้ดึกๆก็ได้พี่ว่าพี่ว่างทุกช่วง
ดึก ดึกดึกก็ได้
เพจที่อะไรไม่
<laughs> รับน้องนี่พี่รับนานไหม
เล่นเล่นมาเจอผู้หญิงบางยังอ่ะ
อุ้ยเพิ่งเจอพี่คนแรกเลยอะ
เหรอ
อ่ะอันนี้คือสาระเลยอะเนี่ย
เจอผู้ชายเป็นผู้ชายจริงคนแรก
อ้าวเหรอเป็นผู้ชายที่ไอ้นี้ด้วยพี่ที่โคเนี่ย
โอะไรอ่ะ
โคตวย
ที่ชอบ ใจให้เลย
โอ้ยอยากดูดบ้างนะพี่
มาสิมา
ไม่ได้ดูดน้ำมาดูดปากพี่อะ
พันกันตายคนใส่เลคนใส่ลี
ดีไม่คิดไม่ฝันว่ากูจะได้เมียในเอซ่า
ไม่มีแฟนเหรอ
อูไม่มีครับโสด โสดซิง
ไม่น่าจริงอะไร
อันหลังไม่เชื่อเหรอ
สเปคชอบสเปคแบบไหน
สเปคแบบ ร่อนดีๆเอ้ย
โอ๊ย
อายอกยอกละเล่นละเล่นจับจัดฟันเธอแบบโสดนานยังเนี่ย
นะ2 นาที
นะ 2 นาทีแล้วเอาเราไปเป็นผัวเลยก็ได้งั้นนะ
ได้นะเธอสนใจปะล่ะ
เอ้ยเธอก็เราจริงใจกับเธอจริงจังกับเธอเนี่ย
เธอสูงเท่าไหร่อ่ะ
170กว่า
สเปคเราเลย
หูยาวด้วยอะเรา
โอ้สเปคเราเลย
เอาเหรอสเปคแบบไหนบ้างอะของเธอ
สูงคิ้วเข้มมีด่างหัวหอก
มีดั้งเอาพอได้ปะ
ได้เธอได้ทุกอย่างที่เป็นเธอได้หมดเลย
เยส
ได้กันเลย
เดี๋ยวเราก็ได้กันเดี๋ยวเราก็ได้กัน
เอออย่างนั้นแหละที่ต้องการ
เธอแล้วเธอชอบหญิงสูงไหม
เฮ้ยเธอสูงมาละเธอสูงเท่าไหร่อะ
ผมไม่สูง
อ้าวไม่สูงเลยเหรอประมาณเท่าไหร่อะเธอเท่าไหร่
เรา155
โหเฮียกูยกร้อยหมดอะไรอย่างเงี้ย
เราชอบ
อืมเราเป็นคนที่แบบตี 3ตี 4แล้วก็ปลุกมาเจ็ด
เจอเริ่มจะจริงจังหมกมุ่นเกินไปแล้วเธอ
เอาแกเราหยอกเราหยอกเราอยากเอาตรงๆว่า เอาตรงๆว่าเราแค่อยากเห็นรอยยิ้มเธอไง
อะไร
อืม
ใช่หรอก เราผู้ชายเยอะเราดูออก
เอาเหรอเอาตรงๆก็ได้เราไม่ได้อยากเห็นรอยยิ้มเธอเราอยากเห็นนม ตรงปะ
มันไม่มีอะดิเธอ
อ้าวไม่มีเหรอ
ไม่มีเลยเราไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรเลยสักอย่าง
ไม่มีเลยนอกจากแก้มโตๆของเรา
นอกจากอะไรนะ
แก้มโตๆของเรา
ตอมทุยแก้มตัวโต
อันนี้เธอทำ YouTube เนี่ย
เปล่าครับผมไม่ได้ทำครับ
เธอไม่โสดหรอกเธอเด็กเยอะ
เราโสด เราไม่มีเด็กสักคนเลย
เราไม่เชื่อเธอหรอก
ทำไมหน้าตาเราไม่น่าเชื่อถือขนาดนั้นเลยเหรอเธอ
ไม่น่าเชื่อถือเลย
เอ้าเธอเราเสียใจแล้วเนี่ยเศร้า
เด็กมหาลัยละหล่ออะไรเงี้ยมันยัง เห็นได้ทั่วไปไงแต่ถ้าพวกปวสอะไรเงี้ยคนหน้าตาดีมันจะมีคนจีบเยอะ
เอ้ย ประสบการณ์โชกโชน
อ้าวโถเราเรียนปวสมาก่อน
เอ้ย ที่เอามาเล่นนะของเธอเลยปะเนี่ย
ใช่ใช่ของเราแมวเรา
7K แมวแมวเยอะไหมที่ห้องอ่ะ
มีตัวเดียวมาดูไหมล่ะ
เออก็อยากจะไปอยู่อ่ะ ถ้าไม่ติดโควิดนี้เราไปแล้วเนี่ย
เออตั้งแต่มีโควิดไปไหนไม่ได้
เอออดเลย
มาสมุทรสาคร
อืมเรามีความฝันที่เราจะไปอยู่สมุทรสาครเนี่ยเราจะไปเที่ยวร้านเหล้าอ่ะ
ไม่ต้องสมุทรสาครแล้วเราไม่ต้องมาเราจะสกอย เธอเล่นไลน์ไอจีเฟซไหม
เล่นครับ
เธอสะดวกอันไหนเดี๋ยว
ฮะ เราอะเหรอ
สะดวก
เราสะดวกที่ราย
ไลน์เหรอ
ใช่
แสดงว่ามีเมียแล้วใต้ไลน์กูอะ
เราไม่มีเมียจริง
เธอมีเมียแล้วไม่ไลน์กูมีเมียแล้วถ้าคนบริสุทธิ์ใจเขาจะให้เฟซ
ๆเอ้าเธอไม่เชื่อเราเหรอเนี่ย
เราไม่เชื่อเธอหน้าเธอก็บ่งบอกว่า เธอสาบาน
ต่อย ต่อยท้องนะ
เธอสาบานสิ
ต่อยเราสาบานต่อหน้าหลอดไฟ
หลา
ใช่
พิมพ์ ID ไลน์มา
KRAI 997
ทำไมไม่พิมพ์ล่ะวัยรุ่น
ครับครับครับสักครู่นะครับอย่าใจร้อนครับ จะเราพิมพ์ไปแล้วไง
อ๋อเดี๋ยวเราแคปไว้ เราจะไปแล้วนะ เราจะแยกย้ายกันละ
โอ โอเคครับผม บ๊ายบายครับ เออเป็นไงครับทุกคน เหมือนหล่อเลยกูไอ้เหี้ยไอ้เวทเป็นไงได้ถามอีกแล้วเป็นไงครับเป็นไงครับ โอเค ถ้าใครชอบ EP นี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็ Subscribe ด้วยนะครับทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์กดแชร์กดแชร์ด้วยนะทุกคนกดแชร์ทางฟงทางเฟซอะไรก็ได้นะครับถ้าเกิดใครชอบ โอเคเจอกัน EP หน้าครับผม แก้วล่ะ